คนที่ช็อปนะครับ ตอนนี้สินค้ากำลังมาส่งมากมายนะครับ สินค้า Pontyshop นะครับ เยอะแยะนะครับ ตรงนี้มา standby ให้กับลูกค้าของเรานะครับ ท่านที่สนอกสนใจนะครับ ก็แวะมาใช้บริการกันได้นะครับ เครื่องมืออุปกรณ์คาร์แคร์แม่บ้านนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ก็นะฮะตอนนี้สินค้ากำลัง เดินทางนะครับ จากกรุงเทพนะครับ มาสต็อกไว้ที่สาขาสุราษฎร์นะครับ Pontyshop สาขาสุราษฎร์ นะครับ เครื่องมืออุปกรณ์คาร์แคร์นะครับ น้ำยาทำความสะอาด เครื่องมือทำความสะอาด บิ๊กคลีนนิ่งนะครับ สินค้าเกรด A นะครับ แวะมาซื้อหากันได้ครับ เปิดบริการ 24 ชั่วโมง 365 วันนะครับ ไม่มีวันหยุด Pontyshop สุราษฎร์นะครับ บริษัท PPC บิ๊กคลีนสุราษฎร์ร้าน Pontyplus Thailand นะครับ เราเติมสินค้านะครับมากมาย นะครับ ทุกวันนะครับช่วงนี้ นะ
แล้วก็มีสามห่อนี่คือตัวนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ก็คือสามห่อนี่นะ
ขนาด 500 ไมครอน 500 ml ขนาด 1,000 ml แล้วก็ 3.8 นะครับ
ชื่อคุณสี่ตัวไม่เอา
เปิดบริการ 24 ชั่วโมงครับ 365 วันไม่มีวันหยุดนะครับ วันที่พัด
เป็นรายการนะ
พอนตี้ช็อปนะครับร้านพอนตี้ช็อป